สิงโตไม่ไหว ฝูงกระทิงดุสเปนคว้าแชมป์ เจาะลึกเจาะลับเผาขน อังกฤษรองแชมป์ แชมป์ไม่เน้น มาพูดคุยดูผลงานทั้งสองทีม ตามสไตล์ราชานุสตรีมือใหม่คอเกมคอบอลโค้ชคีย์บอร์ดกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สเปนคว้าแชมป์ ส่วนอังกฤษสิงโตคำรามก็ไม่น้อยหน้า คว้ารองแชมป์2สมัยซ้อน ฝูงกระทิงก็วิ่งไล่บี้ขยี้จอร์เจียไปได้4-1 ก็ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปเจอกับเจ้าภาพเยอรมันที่ต้องบอกเลยว่าฟอร์มไม่ธรรมดา ก็เป็นคู่ที่บอกเลยว่าโคตรมันมันที่สุดมันทะลุจอ ใครคิดว่าคู่นี้มันโคตรมันหรือคิดว่าอย่างไรก็พิมพ์หนึ่งก็คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคู่นี้ว่าทั้งเจ้าภาพและ สเปนฝูงกระทิงดุนี่ใส่กันแบบโคตรมันจริงๆครับ มันจริง0-0แบบสุดมันครับ สุดมันจริงๆในครึ่งแรกอาจจะเป็นเกม ที่แบบน่าจดจำ ของคนดูอ่ะ ใครมีความคิดยังไงสำหรับคู่นี้ก็พิมพ์หนึ่งมาคอมเมนต์มาได้นะครับ ข้างหลังมานี่ก็ บุกกันกระหน่ำดุยิงขึ้นนำไปนาทีที่51เรียกเสียงเชียร์ได้กระหน่ำสะใจมากๆครับในตอนนั้นมันจริงๆ เมื่อมีประตูเกิดขึ้น ความมันความดุความเดือดมันยิ่งทวีคูณไปอีก เมื่อเจ้าภาพโดนขึ้นนำก็ ต้องการประตูคืนซึ่งก็บอกเลยว่า สเปนเองก็ไม่ยอมครับ สเปนก็ยังจะบุกเพื่อจะเอาประตูที่2เจ้าภาพเยอรมันก็บุกเพื่อจะเอาประตูตีเสมอ ก็ต่างฝ่ายต่างบุกจนเกือบจะ90นาทีก็คิดว่า ฝูงกระทิงดุก็มีสิทธิ์น่าจะเป็นฝ่ายเข้ารอบ เหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะครบ90นาที ดูเหมือนว่าเจ้าภาพ ก็น่าจะไม่รอดเกมตอนนั้นก็ ดูเหมือนว่าเจ้าภาพ ก็น่าจะไม่รอดครับ ก็ นาทีที่80กว่าเกือบจะ90นาทีแล้วก็คิดว่ายังไงเจ้าภาพก็น่าจะไม่รอดนะ ก็สร้างเซอร์ไพรส์ มายิงนาทีที่89เรียกเสียงเชียร์กระหน่ำสนามแทบแตก ค่ำคืนนั้นบอกเลยว่าโคตรมัน เกือบหลับแต่กลับมาได้ของแท้สำหรับเจ้าภาพเยอรมัน มายิงนาทีที่89ยืดเยื้อต่อเวลาได้สำเร็จครับ แล้วก็จบหมดเวลาใน90นาทีก็ ต่อเวลาพิเศษ120นาทีโอ้โหโคตรมันโคตรเดือดสนามแทบแตก ในคืนนั้นคือมันจริง ความเป็นเจ้าภาพความเข้มข้นความเป็นสเปนของฝูงกระทิงดุนี่คือมัน มาตรฐานคุณภาพสูงจริงๆครับทั้งคู่นี้ก็คือไม่ยอมแพ้กันเลยสักทีม ในช่วงต่อเวลา120นาทีนี้ก็เป็นทั้งสเปนทั้งเยอรมันก็ต่างฝ่ายต่างบุกเพื่อจะเอาประตูขึ้นนำกันให้ได้แล้ว จะยิงเอาประตูชนะเยื้อหรือคิดนานต่างฝ่ายต่างแบบจะยิงเอาประตูชนะให้จบใน120นาที ไม่มีใครที่อยากจะไปยิงจุดโทษ ก็เหมือนว่าจะหาทางออกตัดสินกันไม่ได้ก็น่าจะถึงฎีกา คิดว่าคู่นี้ยังไงก็ถึงฎีกายิงจุดโทษกันน่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมก็เกือบจะ120นาทีก็คิดว่ายังไงก็น่าจะยิงจุดโทษนะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด อีกนาทีเดียวคือแบบว่าจะยิงจุดโทษตัดสิน